This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง คุณผู้ฟังครับเราพูดกันบ่อยเรื่องเกี่ยวกับการพูดกับตัวเองหรือว่า self talk ใช่ไหมครับ ซึ่งก็มีประโยชน์ทั้งในแง่ของ หนึ่ง การฝึกภาษานะครับ ถ้าเกิดคุณ self talk เป็นภาษาอังกฤษนะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือมันช่วยให้คุณได้คุยกับตัวเองนะครับ It helps you stay in touch with yourself. Reflect reflect เราก็พูดถึงคำนี้บ่อยเหมือนกันนะก็คือการสะท้อนนะครับ การสะท้อนกับเราว่าครุ่นคิดถึงสิ่งที่เราทำลงไปถึงสิ่งที่เราคิดในช่วงนี้ ถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรานะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีเวลาให้กับตัวเองเลย เราก็จะไม่ได้ reflect เราก็จะไหลไปตามทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นรอบตัวเรานะครับ แต่ทีนี้พอเราอยู่กับตัวเองเยอะๆเนี่ยคืออุตส่าห์กันเวลาเอาไว้เพื่อคุยกับตัวเองแล้ว แต่ในบางเวลาที่เราเพิ่งจะผ่านอะไรที่มันแย่ๆมานะครับ แล้วก็จิตตกนะครับ อยู่ในภาวะจิตอ่อน มันก็จะมีคำพูดประมาณหนึ่ง ซึ่งสามารถจะผุดขึ้นมาทำร้ายตัวเราได้ ซึ่งอันนี้ไม่ดีนะ เราต้องรู้เท่าทันนะครับ คือมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นั่นแหละ ไม่แปลก แต่ว่าเราต้องรู้ว่าเฮ้ย ไม่ดีแล้ว ไม่โอเคแล้วนะครับ คำพูดเหล่านี้เช่นอะไรบ้าง ก็เป็นต้นว่า Why am I here? ฉันมาอยู่ตรงนี้ทำไมวะนะครับ Why do I even exist? ฉันเกิดมาทำไมเนี่ย เราจะมาอยู่ตรงนี้ยังไง exist ก็คือมีอยู่เป็นอยู่นะครับ Why do I exist? ฉันเกิดมาทำไมวะ เออ เราอยู่ตรงนี้แล้วมันมีประโยชน์อะไร Nobody needs me. ไม่มีใครต้องการเราหรอก I'm making no difference. ฉันไม่ทำให้เกิดความแตกต่างอะไรกับโลกใบนี้เลย มีฉันกับไม่มีฉัน ค่าเท่ากัน I'm useless. ฉันแม่งคนไม่มีประโยชน์เลย แล้วก็ if I die, the world will keep moving like nothing happens anyway. ซึ่งจริงๆประโยคนี้มันเป็นความจริงของโลกอยู่แล้วนะ ก็คือต่อให้ฉันตายไปเนี่ย โลกก็ยังคงหมุนต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งมันเป็นความจริงอยู่แล้วครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบนโลกนี้ ต่อให้คนตายแต่ไปทั้งโลกนะครับ โลกก็ยังหมุนต่อไปอยู่ดีนะครับ หรือว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรเลวร้ายขึ้นแค่ไหน ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยังต้องดำเนินต่อไปนะครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ว่าไอ้ความที่มันเป็นแฟกต์ต่อให้เป็นแฟกต์เหล่านี้เนี่ยนะ มันจะมาทำร้ายเราในช่วงที่จิตใจเราอ่อนแอได้มากเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นอาจจะมีคำถามนี้ที่หลายคน เฝ้าถามตัวเองด้วยความคับข้องใจ ก็คือ why the world needs me? โลกนี้จะต้องการเราไปทำไม เรามีประโยชน์อะไร เรามีคุณค่าอะไร เราจะอยู่ตรงนี้ทำไมนะครับ วันนี้อยากจะชวนคิดถึงเรื่องนี้กัน อย่างจริงจัง ถ้าเกิดเรื่องนี้มันเป็นปัญหากับคุณอยู่นะครับ ซึ่งก็หมายถึงว่ามันบั่นทอน บั่นทอนไม่ให้เรารู้สึกแฮปปี้ที่จะตื่นเช้ามาในทุกวันแล้วมีความหวัง แล้วอยากทำนู่นทำนี่ด้วยความคึกคักกระฉับกระเฉง ความคึกคักกระฉับกระเฉงมันสำคัญนะ ไม่งั้นมันจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหนื่อยมากๆนะครับ อันแรกเลย you are rare คำว่า rare R A R E นะครับ นอกจากจะแปลว่าสเต็กแบบชุ่มเลือดแล้วนะครับนึกออกใช่ไหมมันจะมี rare medium medium rare แล้วก็ well done rare นี่คือแบบชุ่มชุ่มโชกมาเลยนะครับ แต่ rare ในความหมายเนี้ยมันหมายถึงว่าหายาก ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีที่ไหนนะครับ You are rare นั่นก็แปลว่าไม่มีใครเหมือนคุณอีกแล้วนะครับ Have you ever thought that there is only one you in the whole world? เคยคิดไหมครับว่าในโลกเนี่ยมีคุณอยู่แค่คนเดียวเองนะ Sure, there might be some people who are better at things you're good at, for example, but it doesn't matter. มันไม่เกี่ยวกับว่าเราอาจจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างคล้ายกับอีกหลาย ๆ คน เช่น เราเป็นคนเก่งเลขสมมติ ก็จะมีคนเก่งเลขเหมือนเราอีกเต็มเลย อีกเยอะแยะเลยด้วยนะครับ หรือว่าเราเป็นคนตัวสูง แต่มันก็ต้องมีคนสูงกว่าเราไง หรือว่าเราเป็นคนสวย ก็ต้องมีคนสวยกว่าเรา อันนั้นน่ะมันก็ใช่นะครับ แต่นั้นมันจะเกิดจากการที่เราเปรียบเทียบตัวคุณเองกับคนอื่น because you're just not comparing yourself to others. You shouldn't be comparing yourself to anyone else. เราไม่ควรจะเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่น เพราะว่าต่อให้เราดีที่สุดเก่งที่สุด มันจะมีคนที่ดีที่สุด ดีกว่าและเก่งกว่าเสมออยู่ดี คิดแบบนี้ไม่ช่วยอะไรนะครับ แต่ว่าให้ไปโฟกัสตรงที่ความแตกต่าง ไม่มีคนเหมือนเราเป๊ะอย่างนี้อีกแล้ว You are unique. Nobody else is exactly like you. You are irreplaceable. คำว่า irreplaceable มันอาจจะฟังดูสูงส่งมากเลย ไม่มีอะไรมาทดแทนได้ แต่อย่าลืมว่าคำว่า irreplaceable มันก็เป็นจริงกับทุกสิ่งทุกอย่างในโลกได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็นคนที่โดดเด่นและดีที่สุด มันถึงจะหาใครมาทดแทนไม่ได้ ต่อให้เป็นสิ่งที่ไม่ได้เจ๋งขนาดนั้น หรือว่าธรรมดาธรรมดา แต่มันก็จะมีคุณสมบัติบางอย่างที่ไม่มีอะไรเหมือนเลย เพราะฉะนั้นมันไม่มีใครแทนที่ใครได้นะครับ You are irreplaceable. You are rare. ให้นึกถึงเรื่องนี้เอาไว้นะครับ ไม่มีใครเหมือนคุณอีกแล้ว อันที่สอง Your experience is worthy.
and unique ประสบการณ์ของคุณ มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเท่านั้นนะครับ ต่อให้เราอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน กับคนอีกเป็นสิบเป็นร้อยเลย แต่ประสบการณ์ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ ถูกไหมครับ เพราะว่าประสบการณ์มันเกิดจากการที่เรา react กับสิ่งที่เราเกิดขึ้นยังไง เรารู้สึกกับมันยังไง เรารับมือกับมันยังไง และที่สำคัญนะครับ เราเรียนรู้อะไรจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา ทั้งหมดนั้นต่างหากคือประสบการณ์ ไม่ใช่แค่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ สมมติคนเป็นสิบเลย เอ่อ อยู่ในเหตุการณ์แผ่นดินไหวเหมือนกัน แล้วก็เกิด เกิดสึนามิ เกิดอุบัติเหตุนะครับ แต่แต่ละคนต่อให้รอด รอดชีวิตมาได้ ก็จะเจอสิ่งที่ไม่เหมือนกัน เจอประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกัน เพราะว่าความรับรู้ของแต่ละคน mindset ของแต่ละคน สิ่งที่เขาได้มาจาก จากสถานการณ์นั้นๆ ก็จะแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นประสบการณ์แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ You might wonder, why is this happening to me? อาจจะมีหลายครั้งที่คุณจะคิดว่า ทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับกูวะนะครับ แต่บางทีลองคิดดู สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณต่อให้มันเป็นสิ่งที่ดำมืด เป็นสิ่งที่แย่ มันจะสอนอะไรเราสักอย่างเสมอ หรือมันจะทำให้เรารู้ว่า อ๋อ โอเค นี่คือสิ่งที่เราไม่ต้องการในชีวิต เราจะได้หลีกเลี่ยงได้นะครับ นั่นคือคุณค่าของประสบการณ์ที่มันจะให้กับคุณ And also the experiences you have gone through, no matter how dark it might be, can help someone else at some point in the future. สิ่งที่คุณผ่านมา ประสบการณ์ที่คุณได้มา ต่อให้มันเป็นเรื่องที่เลวร้ายแค่ไหน บางครั้งในบางจุดของชีวิตในอนาคต เรื่องเหล่านี้นอกจากมันจะช่วยตัวคุณเองแล้ว มันยังสามารถช่วยคนอื่นได้ด้วยนะ เพราะว่าคนเรามีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างเสมอ คุณจะมีคนที่คุณแคร์ คนจะมีคนที่คุณต้องคอยดูแล และสิ่งเหล่านี้มันจะส่งต่อได้ มันจะสามารถเป็นบทเรียนให้กับคนอื่นได้ มันอยู่ที่ว่าคุณสามารถจะหยิบยื่น ถ่ายทอด ส่งต่อให้คนอื่น หรือเปล่าหรือยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีค่านะประสบการณ์ของเรา นั่นคือสิ่งที่มันยูนิค เป็นสิ่งที่มันเป็นของคุณเท่านั้นโดยเฉพาะ ลองนึกถึงคนที่ผ่านสถานการณ์แผ่นดินไหวสึนามิเมื่อสักครู่นี้ที่ยกตัวอย่าง หรืออุบัติเหตุ แต่ละคนจะมีวิธีการส่งต่อไม่เหมือนกัน บางคนเลือกที่จะไม่พูดถึงมันอีกเลย แต่บางคนเขียนมันออกมาเป็นหนังสือนึกออกไหมเออ แล้วหนังสือที่อาจจะมีคนอ่านเป็นพันเป็นหมื่น เป็นล้าน มันอาจจะเป็นบางอย่างที่ช่วย คนเหล่านั้นก็เป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นประสบการณ์ของคุณคือสิ่งที่มีคุณค่า และทำให้คุณ unique และไม่เหมือนคนอื่นเลยนะครับ โยงมาถึงอีกอันหนึ่งก็คือ you can be someone's rescuer คำว่า rescue ก็คือช่วยชีวิตนะครับ rescuer ก็คือผู้ที่ช่วยชีวิตนะครับ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งยิ่งใหญ่เหมือนกับการผ่านเหตุการณ์ร้ายๆแล้วเขียนหนังสือเพื่อเตือนใจ หรือว่าเพื่อสอนใจคนอื่นแบบตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ แต่มันอาจจะเป็นอะไรง่ายๆ แค่แบบ How many times do you hear the phrase "That was just what I needed to hear today"? บางคนอาจจะเคยพูดกับคุณว่า เออ ขอบคุณมากนะ มันเป็นสิ่งที่เรากำลังต้องการจะได้ยินอยู่เลยในวันนี้ เพราะเขารู้สึกแย่มาก และเราพูดอะไรหรือทำอะไรบางอย่าง ให้เขารู้สึกดีขึ้น เพราะว่าแค่นี้มันก็เป็นประโยชน์มากๆแล้วนะ นี่มันอาจจะเป็นสิ่งเล็กน้อยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปว่าคุณได้ช่วยชีวิตใครบางคน Thank you for sharing. อาจจะมีคนพูดกับคุณอย่างนี้ที่แบบ เฮ้ยขอบคุณที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะ ขอบคุณที่แชร์เรื่องนี้นะ เพราะมันมันช่วยเราได้มากเลยนะครับ มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากเลยนะ สิ่งเล็กๆที่คุณไม่รู้ตัวเลย ว่ามันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งใหญ่อย่างนึกไม่ถึงกับคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ครับเป็นสิ่งที่ถ้าคุณได้ยินเนี่ยขอให้รู้ไว้เถอะว่าคุณเป็น rescuer ให้กับบางคน นั่นก็คือ that was just what I needed to hear today. เพราะฉะนั้น never give up being you. Never give up being unique. Give up ก็คือเลิก ถอดใจไม่เอาละ หลายๆคนคิดอย่างนี้จริงๆนะ ก็คือไม่เอาแล้วไม่อยากจะเป็นแบบที่เราเป็นแล้ว เพราะมีอะไรหลายอย่างเหลือเกินที่เราไม่ชอบเกี่ยวกับตัวเอง แต่นั่นไม่ได้แปลว่าเราต้องเปลี่ยน หรือว่าเลิกล้มความคิดที่จะต้องเป็นตัวของเรานะ ตัวของเราก็เหมือนกับทุกอย่างในโลก มันไม่ใช่ final version น่ะตราบใดที่เรายังไม่ตาย final version คือเดี๋ยวมันก็ edit ได้อีก เดี๋ยวมันก็ปรับปรุงได้อีก final ไม่มีจริงใช่ไหมครับ เออ จนกว่าตายแล้ว ตายตายคือตายแล้วจริงๆนะคือเสียชีวิตจากโลกนี้ไปแล้ว โอเค นั่นคือไม่มีโอกาสจะทำอะไรเพิ่มเติม หรือว่าตัดต่ออะไรเติมอะไรดีๆ เข้าไปในชีวิตได้อีกแล้วนะครับ นั่นคือ Final แต่ถ้าสมมติเกิดทุกวันนี้คุณยังตื่นมาในทุกเช้า มันยังไม่มี Final version นะ อย่าเพิ่ง give up being you อย่าเพิ่งเลิกล้มที่จะเป็นตัวของคุณเอง เพราะอย่างที่บอกแบบนี้มีคนเดียวในโลก เราต้องบอกสิ่งนี้กับตัวเองแล้วเชื่อมันจริงๆนะ เออ มีประโยคหนึ่งซึ่งเป็นแบบมันตราส่วนตัวของผมเลยนะ ก็คือ different is better than better ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ different is better than better ประโยคนี้มันหมายถึงว่าการที่เราแตกต่างไปเลย มันดีซะยิ่งกว่าการที่พยายามจะดีกว่าสิ่งที่เขาดีอยู่แล้ว Better than better ก็คือสิ่งที่หลายๆคนคิดว่าพยายามจะเป็นในโลกแห่งการแข่งขันทุกวันนี้ ก็คือเราต้องดีกว่าเสมอ ดีกว่าคนวิ่งเร็วเราต้องวิ่งให้เร็วกว่า คนพิมพ์ดีดเร็วเราต้องพิมพ์ให้เร็วกว่า คนกล้ามโตเราต้องกล้ามโตกว่ามัน ซิกแพค เราต้องชัดกว่า มีคนสวยเหรอเราต้องสวยกว่า นั่นมันคือแบบมากขึ้น better ในเรื่องของดีกรีในสิ่งเดียวกัน บางทีเราอาจจะไม่อยากไปแข่งขันในสิ่งเดียวกันกับที่เขาแข่งกันอยู่ก็ได้นะ เราเปิดตลาดใหม่เลยฮะ เราไปแตกต่างในแบบอื่น ในแบบที่เราเป็นจริงๆ อย่าลืมว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จมาในทุกวันเนี่ย เขาก็ไม่รู้นะว่า เออ โลกต้องการสิ่งนี้เนาะ แต่จากการที่เขาทำในสิ่งที่เขาชอบ แล้วทำได้ดี แล้วหมกมุ่นกับมัน อยู่กับมัน โดยอาจจะไม่แคร์ว่า เออ ณ จุดนั้นเนี่ย เราแตกต่างจากคนที่เขาเป็นกันอยู่เยอะแยะเลยนะ เราอาจจะโดนคนอื่นมองว่าประหลาดก็ได้ แต่ who cares ไปสนใจอะไรแล้ว เราทำในสิ่งที่เราชอบ ในสิ่งที่เรายืนหยัดว่าแบบ เออ สิ่งนี้ดี ก็ทำไป แล้ววันหนึ่ง พอความพยายามมันเห็นผล หรือ when all the stars align ผมเคยพูดถึงประโยคนี้ในในรายการมาแล้ว all the stars align ก็คือดาวทุกดวงบนท้องฟ้าเรียงกันเป็นแนวเดียวกัน ก็แปลว่าเมื่อถึงเวลาที่แบบองค์ประกอบทุกอย่างถึงพร้อมนะครับ สิ่งที่เราทำอยู่อาจจะแบบพอดีกับการที่แบบเออตลาดกำลังต้องการสิ่งนี้อยู่พอดี มันก็จะเกิด business ที่เอ้าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าสิ่งนี้หาเงินได้ด้วยเว้ย เอออุตส่าห์ทำมาตั้งนาน ปรากฏว่าอยู่ๆในวันนี้โลกต้องการ เหมือนกับแอปพลิเคชัน Zoom อะครับ ซึ่งเขาก็ทำมาตั้งนานแล้วเนาะ แต่พอเกิดโควิดปั๊บ มันเป็นโอกาสที่ทำให้ Zoom แบบกลายเป็นมาตรฐานใหม่ เป็น new normal ของคนในยุคนี้ คือต้องใช้ Zoom ในการประชุมกันทั่วโลกขึ้นมา แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จ ตอนที่ Zoom ทำแอปพลิเคชันตัวเนี้ยเขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะว่า เออเนี่ยทำในสิ่งนี้อยู่ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ต่าง ไม่รู้เลยว่าโลกจะต้องการขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเขายืนยันว่าเขาอยากทำว่าเขาเห็นคุณค่าของมัน เหมือนกับตัวคุณที่รู้ว่าเออเราต่างนะ เราอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ popular ที่สุดในวันนี้ แต่ถ้าเกิดเรายืนยันว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งที่แบบเจ๋งว่า ไม่แน่ในวันหนึ่งมันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็ได้นะครับ ต่อให้มันไม่เกิด คุณก็จะได้อย่างน้อยนะ ได้อยู่กับสิ่งที่คุณชอบทุกวัน อยู่กับสิ่งที่คุณรู้ว่าเป็นประโยชน์กับคนจำนวนหนึ่งทุกวัน นั่นคือเหตุผลที่เพียงพอแล้วที่คุณควรจะเป็นอย่างที่คุณเป็นนั่นแหละ เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง different is better than better บางครั้งแตกต่างไปเลย ดีกว่าแค่ทำให้มันดีกว่าสิ่งที่มันมีอยู่แล้วในท้องตลาดนะครับ สรุปศัพท์ที่น่าสนใจในวันนี้นะครับคำแรก rare อยากให้ทุกคนเป็นสิ่งนี้ครับ เป็นสิ่งที่หายาก ไม่ใช่มีตามท้องตลาดดาดดื่น มองไปทางไหนก็เห็นคนที่เหมือนกับเราเต็มไปหมดนะครับ แต่ว่าเราต้อง rare ก็คือหายาก ไม่ค่อยมีแบบนี้ คนแบบนี้มีคนเดียวในโลกนะครับ rare แล้วก็ irreplaceable ไม่สามารถทดแทนได้ ไม่หาไม่สามารถหาคนมาทดแทนคุณได้ irreplaceable เราทุกคนเป็นแบบนี้อยู่นะครับ rescue คำว่า rescue คือช่วยชีวิต rescuer ก็คือผู้ช่วยชีวิตครับ rescuer ประโยคนี้ดีนะครับ That was just what I needed to hear. That was just what I needed to hear. บางครั้งเราสามารถจะใช้ประโยคนี้บอกกับคนอื่นได้ เวลาที่เขาพูดอะไรที่แบบดีเหลือเกินนะครับกำลังต้องการประโยคนี้อยู่พอดี วันนี้เติมเต็มแล้ว วันนี้รู้สึกแย่มาโดยตลอด แล้วก็ดีขึ้นปุบปับเพราะสิ่งที่เธอพูดหรือสิ่งที่เธอทำนะครับ That was just what I needed to hear. และสุดท้าย different is better than better การที่เราแตกต่างไปเลย บางครั้งดีกว่าแค่ทำในสิ่งที่คนอื่นเขาทำอยู่แล้วให้ดีขึ้นนะครับ Different is better than better และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่ episode แรก มาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คำและสำนวนครับ คุณผู้ฟังครับช่วงนี้นะฮะปลายปี สองพันยี่สิบ คำนี้ดีพอดแคสต์กำลังเปิดรับน้องฝึกงานนะครับกับโครงการคำนี้ดี Intern Gen โฟร์ จำนวนที่จะรับคือ สอง คนนะครับตำแหน่ง Creative นะครับหน้าที่มี สอง อย่างหลักๆเลยก็คือ หนึ่ง เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมผลิตรายการคำนี้ดีนะครับแล้วก็ สอง เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรายการใหม่ที่เรากำลังจะขึ้นเร็วๆนี้นะครับเป็นรายการที่ว่าด้วยเรื่องภาษาอังกฤษเพื่อการทำงานโดยเฉพาะเลย คุณสมบัติก็คือ เพศอายุการศึกษาอันนี้คือยังไงก็ได้ไม่สนใจนะครับแต่ว่าภาษาอังกฤษคุณต้องดี มีความมีความหลงไหลอะในการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับภาษาอังกฤษจริงๆนะครับแล้วก็พร้อมจะเข้ามาลุยไปด้วยกันอย่างเต็มที่ในช่วงเวลาอย่างน้อยสามเดือนนะครับฝึกงานจันทร์ถึงศุกร์ครับแต่ว่าเข้าออฟฟิศเนี่ยสัปดาห์ละสามวันแล้วแต่ตกลงกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะมากกว่านั้นก็ไม่ว่ากันเพราะว่าพวกเราก็ทำงานกันห้าวันอยู่แล้วนะครับมาเห็นนิดนึงนะครับว่าถ้ามีทักษะหรือประสบการณ์เรื่องการทำคอนเทนต์วิดีโอมาบ้างจะพิจารณาเป็นพิเศษนะครับอ่ะใครสนใจอีเมลเข้ามานะครับที่ podcast at the standard dot co ย้ำอีกครั้งนะครับ podcast at the standard dot co สิ่งที่ต้องแนบมาด้วยคือ หนึ่ง เรซูเม่ หนึ่ง หน้ากระดาษพอนะครับ กับ สอง คลิปวิดีโอความยาวไม่เกิน ห้า นาที ตอบ สาม คำถามนี้นะครับ ข้อ หนึ่ง แนะนำตัวเองทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ข้อ สอง ให้ตอบเป็นภาษาอังกฤษนะครับ คำถามคือ What do you think you're best at and what do you think you're not so good at and why how so ตอบคำถามนี้เป็นภาษาอังกฤษย้ำนะครับ และข้อ สาม ตอบเป็นไทยหรืออังกฤษก็ได้นะครับ คำถามคือ ถ้ารายการใหม่ที่กำลังจะขึ้นเนี่ยใช้ชื่อว่า English at Work คุณคิดว่ารายการที่ว่านี้พอดแคสต์นี้จะมีเนื้อหาอะไรยังไงได้บ้าง ลองตีความตามความเข้าใจของตัวเอง แล้วก็ลองลองอธิบายมาให้เราฟังหน่อย หรือว่าฟุ้งให้เราฟังหน่อยว่า เอ๊ะ มันจะทำอะไรได้บ้างนะ เกี่ยวกับอะไรได้บ้างนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิดีโอคลิปนี้ไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ สามารถดูโพยได้ ตัดต่อได้ไม่ว่ากันตามสบายนะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้ส่งมาที่ย้ำอีกหนึ่งครั้ง podcast at the standard dot co นะครับ ตั้งชื่ออีเมลตรงช่อง subject ว่าคำนี้ดี intern gen สี่ knd intern gen สี่ นะครับ ให้ส่งมาภายในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ นี้นะครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้นะครับ ฝากติดตามฟังรายการของเราได้ทาง YouTube Spotify และทุกที่ที่คุณฟังพอดแคสต์ ผมบิ๊กบุญวันนี้ไปก่อนนะครับ อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง สวัสดีครับ
The Standard Podcast, eye-opening for your ears.